สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมากราบไหว้สักการะพระธาตุคู่เมืองลำพูน อยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร จังหวัดลำพูนจ้า ระหว่างที่เฮาย่างเข้ามานั้น เฮาก็สิเห็นประตูทางเข้าทางหน้าก็สิเป็นซุ้มประตูโค้งธาตุสิงห์ เป็นลวดลายปูนปั้นปราสาทซ้อนกันหลายชั้น และมีรูปปั้นสิงห์คู่คอยพิทักษ์อยู่หน้าวัดจ้า ก่อนสิเข้าไปทางในก็สิมีหม่องบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อที่สิให้เฮาเอาเข้าไปสักการะกราบไหว้พระธาตุทางในนำจ้า พอเฮาย่างเข้าไปแล้ว เฮาก็สิเห็นองค์พระธาตุสีทองอร่าม ซึ่งตอนแรกเฮาก็สิย่างอ้อมพระธาตุก่อนสามรอบเนาะจ้า ก่อนที่เฮาสิเข้าไปสักการะกราบไหว้ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอยู่ที่ลำพูนแน่นอนว่าต้องบ่พลาดที่สิมาสักการะพระบรมธาตุหริภุญชัย พระธาตุคู่เมืองลำพูน ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร นับเป็นพระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดของภาคเหนือ ซึ่งมีอายุนับเป็นพันๆ ปีมาแล้ว สร้างขึ้นมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 17 องค์พระธาตุสีทองอร่าม เป็นที่ประดิษฐานพระเกศธาตุบรรจุในโกศทองคำ แล้วยังเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวที่ต้องมาชมความงามของพระธาตุเจดีย์สีทองทรงระฆังกลมศิลปะล้านนาหม่องนี้ หลังจากที่เฮาย่างอ้อมพระธาตุครบสามรอบแล้ว เฮาก็สินำดอกไม้ธูปเทียนที่เฮาบูชามา มากราบไหว้สักการะพระธาตุ เพื่อที่สิเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตต่อไปจ้า นอกจากนี้ พระบรมธาตุหริภุญชัยยังเป็นพระธาตุประจำปีเกิด ปีระกา หรือปีไก่ ตามคติความเชื่อของชาวล้านนา คนที่เกิดปีนี้จึงนิยมมากราบไหว้สักการะขอพรจากองค์พระธาตุประจำปีเกิดจ้า หลังจากที่เฮาสักการะกราบไหว้พระธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิพากันเข้าไปกราบไหว้พระอยู่ในวิหารหลวงที่ตกแต่งประดับด้วยลวดลายวิจิตรศิลป์ที่งดงาม สำหรับมื้อนี้เฮาก็เอาบุญมาฝากทุกคนเนาะจ้า ในการมาสักการะกราบไหว้พระธาตุคู่เมืองลำพูน อยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร จังหวัดลำพูนจ้า